สวัสดีจ้า มื้อนี้นางหล้าได้ต้มหน่อไม้เนาะจ้า ต้มหน่อไม้ก็มีใส่หยังแหน่ที่ได้เฮ็ดให้แซ่บ เฮ็ดให้แบบว่าอ่อนนุ่ม นางหล้าก็เลยใส่เกลือ น้ำตาลทราย รสดีจ้า ต้มหน่อไม้เฮาก็สิอ่อนนุ่ม กินกับน้ำพริกปลากระป๋องนะจ้า เบิ่ง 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 เบิ่งเด้อจ้า มื้อนี้นางหล้าได้ต้มหน่อไม้เนาะจ้า ต้มหน่อไม้ มื้อนี้นางหล้าได้ต้มหน่อไม้จ้า คุณแม่จ้า คุณพ่อ น้าบ่าว น้าสาว อาทุกคนเนาะจ้า มื้อนี้มากินน้ำพริกต้มหน่อไม้จ้า แซ่บๆ มื้อนี้ต้มใส่น้ำตาล ใส่รสดี ใส่เกลือ ปรุงรสให้อร่อยๆ เหมือนเราต้มจ้า เหมือนเราต้มไม้เลย วันนี้เรามากินน้ำพริกกันนะจ๊ะ น้ำพริกปลากระป๋อง กินกับต้มหน่อไม้แซ่บๆ เลยจ้า หอมไหม หอมไหมจ้า หอมไหม มีความนุ่มอ่อน ต้มหน่อไม้จ้า ต้มหน่อไม้ หน่อไม้แซ่บๆ วันนี้กินกับน้ำพริก อร่อยหลี เราไปตำน้ำพริกกันเลยจ้า